สามเหตุผลที่หลายคนหมดไฟช่วงสิ้นปีนะครับมีคนถามมากๆเลยว่าผมรักษาพลังยังไงให้สามารถตื่นเต้นได้ตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงตอนนี้ปลายปีแล้วนะครับผมบอกก่อนเลยว่ามันมีสามสาเหตุอะสาเหตุแรกคือคุณไม่มีเป้าหมายถ้าคุณมีเป้าหมายชีวิตคุณจะตื่นขึ้นมาแล้วอยากจะทำมันอะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเป้าหมายเนี่ยมันสำคัญคุณก็จะทำมันแล้วคุณจะตื่นเต้นแล้วคุณจะไม่มีวันหมดไฟดังนั้นจงไปหาเป้าหมายที่โดนใจซะไม่ใช่เป้าหมายของคนอื่นนะเป้าหมายที่โดนใจคุณข้อที่สองคือ บางคนมีเป้าหมายแล้วแต่เป้าหมายมันเก่าไปแล้ว ดังนั้นถ้าเป้าหมายคุณมันเก่าเป้าหมายคุณมันน่าเบื่อไปแล้วเป้าหมายคุณมันถึงเส้นชัยไปแล้วเนี่ยต่อให้คุณยังมีเป้าหมายอยู่มันเป็นเป้าหมายที่ไม่สร้างแรงบันดาลใจแล้วคุณต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นคนมีเป้าหมายเคยมีไฟแล้วตอนนี้หมดไฟแล้วคุณต้องเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับข้อที่สามหลายคนบอกฉันก็มีเป้าหมายนะแต่รู้สึกหมดไฟอีกเหตุผลหนึ่งคือคุณทำมากเกินไป คุณอย่าลืมนะว่าเวลาที่คุณทำในสิ่งที่รักทำตามเป้าหมายของคุณแต่คุณทำจนไม่พักผ่อนคุณทำจนแบบไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวคุณทำจนทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งสามีมาจนกระทั่งร่างกายรู้สึกล้าสมองรู้สึกล้าเนี่ยมันไม่ happy หรอกครับผมบอกได้เลยดังนั้นใครก็ตามที่มาชนอยู่ข้อสามคือมีเป้าหมายกำลังทำอยู่เป้าหมายเลยแต่ทำหนักเกินไปจนกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อหรือเป็นเรื่องทรมานไปแล้วผมแนะนำว่าหาเวลาพักผ่อนครับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวันให้คุณได้มีโอกาส relax บ้างแล้วกลับมานั่งถามตัวเองเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์ถามว่าเอ๊ะ นี่ยังเป็นเป้าหมายที่ฉันอยากได้อยู่ไหมแล้วฉันอยู่จุดไหนของเป้าหมายแล้วแล้วฉันจะทำอะไรต่อไปบ้างแล้วฉันจะรักษาสมดุลชีวิตฉันได้อย่างไงนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครที่ไม่มีเป้าหมายฟังซ้ำๆฟังซ้ำๆฟังซ้ำๆคลิปนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่าการที่รักษาไฟแบบที่ผมรักษาเนี่ย แค่รู้สาเหตุสามข้อนี้นะครับคุณสามารถรักษาไฟแห่งพลังของคุณเนี่ยได้ตลอดชีวิตรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าใครชอบความรู้ดีแบบนี้ก็สามารถกดติดตามได้นะครับสวัสดีครับ